สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันเสาร์ที่แปดเมษายนนะครับผม <coughs> เด่นลาวรวมนะครับเด่นสี่หก มากับห้าเก้าสองสามนะครับผม สี่มาสี่หกนะครับสี่ห้าสี่เก้าสี่สองสี่สามนะครับ หกมาหกห้าครับหกเก้าหกสองหกสาม หลักร้อยลาวรวมวันนี้นะครับหนึ่งนะครับผม หนึ่งสี่หกนะหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สาม หนึ่งหกห้านะครับหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกสองหนึ่งหกสาม เน้นไปสามชุดที่สี่หกนะครับสี่ห้าหกห้า สามตัวชุดเน้นก็หนึ่งสี่หกครับหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกห้านะครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันเสาร์ที่แปดใครตามก็ขอให้โชคดีครับ